สวัสดีครับ ใหม่หมีพยากรณ์ขอรายงานตัวนะครับ วันนี้เรามาเล่น Pick a Card กันอีกครั้งหนึ่งเนาะหัวข้อในวันนี้คือ เงินเนี่ยมันหายไปไหนหมดนะ มีความเป็นไปได้ว่าคนที่มาดูคลิปในวันนี้นะ มีปัญหาเรื่องเงินเนาะหรือว่า ว้าวุ่นใจเหลือเกินหมุนเงินไม่ค่อยจะได้หรือว่ารายจ่ายมันเยอะเหลือเกิน หรือว่าทำธุรกิจอยู่เนี่ยไม่ค่อยมีรายรับเข้ามาเลย เงินมันหายไปไหนหมดแล้วคุณจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร Pick a Card มีให้เลือกทั้งหมด ห้า กองเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณเห็นแล้วเนี่ยรู้สึก connect หรือว่า เห็นแล้วแบบฉันต้องจิ้มกองเนี่ยกองไหนเนี่ยก็เลือกได้เลยนะครับ ก็ถ้าเลือกกองไหนแล้วเนี่ยลงไปกดใน time stamp ด้านล่างได้เลยข้ามไปที่กองของคุณได้เลยนะ แล้วก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยเราไปรับฟังคำทำนายกันเลยครับ กองที่หนึ่งมาดูกันเลย เงินเนี่ยหายไปไหนหมดนะ ขึ้น Hermit ขึ้นมาขึ้นเจ็ดเหรียญขึ้นมา แล้วก็ขึ้นหกไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย มันยังไม่ได้หายไปไหนหรอก เพียงแต่ว่ามันแค่ยังไม่มาเจ็ด เจ็ดเหรียญเนี่ยมันคือไพ่ของอะไรที่มันออกดอกออกผลเนาะซึ่งถามว่าตอนนี้มันมาหรือยัง มันยังไม่มา มันขึ้นว่าเราอาจจะต้องรอไปอีกนิดนึงเนาะกว่าผลมันจะออกดอกออกผลแล้วมันจะเอ่อให้คุณเนี่ยได้ให้รางวัลตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไพ่แนะนำขึ้น Hermit มาเนี่ยอยากจะให้ประหยัดเอาไว้ก่อน รู้เพียงแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมาและมันจะมาเยอะด้วย แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ทีนี้เนี่ยนอกจากเงินที่คาดหวังเอาไว้แล้วเนี่ย คุณสามารถหาได้จากตรงไหนอีกไหมช่วงนี้เนาะ คือไพ่เนี่ยมันขึ้นแปดถ้วยเนาะขึ้น Chariot ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นสิบเหรียญเงินที่จะให้คุณได้ตอนนี้คือมาจากการเดินทาง หรือว่าคนที่อยู่ไกลออกไป งานที่คุณทำอยู่เนี่ยโดยเฉพาะคนที่เข้ามาดูวิดีโอและเลือกกองที่หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นงานที่คุณเนี่ยต้องเดินทางหรือว่าดีลกับอะไรที่มันไกลออกไปหรือแม้กระทั่งอินเทอร์เน็ตก็ตามถ้าไม่ได้เดินทางเนาะช่วงนี้ถ้าคุณรอเงินก้อนใหญ่จากตรงนั้นยังไม่ได้เนี่ยไพ่อะแนะนำให้หาจากอินเทอร์เน็ตหรืออะไรไกลๆออกไปก่อน หรือถ้าท่านใดเนี่ยสะดวกในการมูเตลูเนี่ยก็เดินทางไกลเนี่ยก็ช่วยได้เช่นกันทีเนี้ยโอกาสมันเข้ามาเลยไหมตอนนี้มันยังไม่เข้ามาแต่คุณเนี่ยจะต้องเป็นคนที่แบบนำโอกาสเข้ามาหาคุณ ตัวคุณเองคุณต้องเป็นคนที่แบบจิ้มเลยเอาของไปขายเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญอยู่แล้วไม่ได้เป็นสิ่งใหม่อะไรมากมายสมมุติว่าคุณเนี่ยทำร้านอาหารอยู่ก็แค่เลื่อนตัวเนี่ยไปทำ ขายของออนไลน์อาหารออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นเปิดแพลตฟอร์มขึ้นให้คนเนี่ยไปออเดอร์ออเดอร์อะไรออนไลน์เนี่ยแหละมันจะมาเนาะและคุณเนี่ยทำให้ถึงแล้วชาร์จราคาให้มันแบบสมกำไรสมสมตัวคุณมากกว่านี้เพราะว่าไพ่บอกเนี่ย จริงๆเนี่ยคุณควรจะได้เงินเยอะกว่านี้เพียงแต่ว่า คุณเนี่ยคิดกำไรอาจจะยัง จริงๆมันไปได้มากกว่านี้ไงเออก็อยากจะให้แบบให้มันสมกับที่คุณเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้เงินเนี่ยมันไปไหนหมดมันไปกับเพื่อนคุณมันขึ้นสามถ้วยมันขึ้นสามไม้เท้าเนี่ยช่วงนี้คุณแบบมีไป hang out ปาต้องปาร์ตี้ไปด่งไปดื่มอะไรกับเพื่อนคุณนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเบาหน่อยเนาะยังไงก็เจอเขาอยู่แล้วเพื่อนคุณเนี่ยไม่หายไปไหนแต่ว่าก็แบ่งสรรปันส่วนเวลาดีๆอย่าเพิ่งไปแบบอยู่กับเขาตลอดเพราะว่าเงินก็จะหมดไปด้วยเนาะ และการเสี่ยงโชคล่ะมาดูเรื่องการเสี่ยงโชคบ้างช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้เนาะมันขึ้นห้ามันขึ้นห้าถ้วยขึ้นมาอย่างเงี้ยเสี่ยงไปมันก็เสียใจเปล่าๆเนาะดวงมันเหมือนมันจะอยู่นิ่งอะแต่ถามว่า ในอนาคตสักเดือนสองเดือนหลังจากเนี้ยมันดีขึ้นไหมได้คนที่คนที่เข้ามาดูกองเนี้ยนะมีโอกาสเสี่ยงแล้วแบบได้แต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้เร็วๆนี้ถ้าอยากแก้ถ้าสมมติอยากแก้เคล็ดล่ะเออใหม่ครับผมอยากได้เงินตอนนี้เลยทำยังไงให้ผู้หญิงให้ผู้หญิงที่คุณรู้จักหรือว่าคุณแม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงเองก็หาผู้หญิงอีกคนนึงอะมาเสี่ยงให้คุณเนี่ยจะช่วยจะช่วยหรือถ้าใครเป็นสายมูเตลูอย่างเงี้ยพระแม่ลักษมีเนาะพระแม่อุมาเงี้ยไปขอพระแม่ จะค่อนข้างเสริมเรื่องการเงินเลยแหละ ไพ่บอกว่าถ้าได้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะ ไปมูอะไรมาไปบนอะไรมาเนี่ยอย่าลืมไปแก้เคล็ดด้วยหรือว่าถ้าคุณไม่ได้ไปบนอะไรมาแต่ว่าได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณเนี่ยให้ทำทงทำทานให้หน่อยเพราะว่าเหมือนคุณมาดูคลิปนี้แล้วว่ามีความต้องการแล้วอะไรเงี้ยการบอกบุญกันอะไรเงี้ยก็อย่าลืมแบบทำบุญทำบุญด้วยอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ ถามว่า แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะถ้าไม่อยากทำทานเนาะ จะมีคนรอบตัวคุณที่ตอนเนี้ยเขาประสบปัญหาเรื่องการเงินอยู่ไปช่วยเขาอย่างเงี้ยก็ถือว่าได้ถือว่าได้เช่นกันอ่ะสุดท้ายแล้วเนาะเงินมันมาจากไหนเงินมันหาได้ที่ไหนเนาะช่วงนี้เนาะโอกาสทางการเงินมันมาจากไหนหรือถ้าวาวุ่นจริงๆเนี่ยหาได้มาจากไหนไม่ต้องไปไหนไกลเลยหกถ้วยเนี่ยมันขึ้นคนในบ้านเนาะคนในบ้านหรือว่าเป็นคุณพ่งคุณพ่อหรือว่าคุณแฟนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออหรือว่าคนที่แบบอายุไล่ๆกับคุณในบ้านหรือว่าแบบอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยถ้าคุณต้องการหาโอกาสทางการเงินหรือว่าต้องการความช่วยเหลือทางด้านการเงินเนี่ยคนพวกนี้อยู่ใกล้ตัวคุณแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกองแรกเนาะต่อไปเราไปดูกันกองที่สองดีกว่าเงินเนี่ย หายไปไหนหมดช่วงนี้เงินหายไปไหนหมดแล้วเราเนี่ยจะเอากลับคืนมาได้อย่างไรนะกองที่สองเราไปดูกัน กองที่สองขึ้นแบบ High Priestess มาเนาะขึ้นเนี่ย High Priestess มาขึ้น Hierophant สังฆราชมาและขึ้นหกดาบมา สารภาพกับผมมาซะดีๆ คนที่เลือกกองที่สองเนี่ยภาระคุณเยอะหรือเปล่า ไม่ได้หมดไปกับตัวคุณหรอก คุณไม่ได้อยากฟุ่มฟงฟุ่มเฟือยอะไรหรอก เพียงแต่ว่าช่วงเนี้ยมีคนที่คุณต้องช่วยเหลือค่อนข้างเยอะ แล้วจริงๆอ่ะคุณก็เป็นคนที่แบบรายรับค่อนข้างดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าช่วงเนี้ยคนมาขอความช่วยเหลือคุณเยอะเนาะ ขึ้นห้า ห้าเหรียญมาอีกแล้วเนี่ย แล้วคุณเนี่ยจริงๆก็ยินดีที่จะช่วยนะ แต่ว่าช่วงนี้มาขอเยอะเหลือเกิน เราก็เลยแบบค่อนข้างว้าวุ่นใจไง ทีเนี้ยถ้าผมจะบอกว่าแบบไม่ต้องไปช่วยเขาแล้ว มันก็มันก็ไม่ควรป่ะ แต่ว่าอาจจะลดความช่วยเหลือลงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า เอ่อ คุณใหม่คะ ยังไม่ได้ไปช่วยเหลือใครเลยค่ะ ก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะหมดไปกับบางอย่างที่ปกติก็ไม่ได้ไปใช้จ่าย แต่ว่ามันดันไปใช้ อย่างเช่นนะ ปกติคุณไม่ได้ซื้ออาหารเยอะขนาดนี้ แต่คุณดันมาซื้ออาหารเยอะในช่วงนี้ เพราะอะไร ถ้าคุณไม่ได้ไปช่วยใครในช่วงนี้นะ เป็นผลของเจ้ากรรมนายเวรครับ ก็เป็นไปได้เนี่ย ทำบุญอุทิศให้เขาหน่อย ก็จะดีเนาะ โดยเฉพาะเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับมูลนิธิเด็กๆเนาะ หรือว่าผู้ ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าช่วยได้ก็จะยิ่งดีมากๆเลย เรามาดูกันว่ารายรับตรงอื่นเนี่ยมีไหม มี แล้วจริงๆเนี่ยคุณเป็นคนที่ไอเดียบรรเจิดมากเลยนะ ขึ้น ขึ้นเจ็ดทงเจ็ดถ้วยใหม่เนี่ยคุณมีความคิดเป็นเจ้าโปรเจกต์ มีอะไรหลายอย่างที่อยากจะทำเนาะ ขึ้น Magician มาเนี่ย โอ้โห ชอบทำงานมากเลยนะ คนที่เลือกกองที่สองเนี่ย เลือกงงเลือกงานเนี่ยไม่เกี่ยงเลย แล้วก็อยากทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดเนาะ รวมถึงหนึ่ง หนึ่งไม้เท้าเนี่ยแทบจะไม่ต้องไปหางานเลย โอกาสมันเข้ามาตลอด เพียงแต่ว่า คุณได้ทำมันหรือเปล่าเนาะ มีไอดงไอเดียอยากจะทำนู่นทำนี่ แต่ว่าได้เริ่มทำหรือยัง ไพ่เนี่ยอยากจะบอกว่าให้เริ่มทำซะนะ เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยมันดึงเงินมาได้ทั้งนั้นเลย หรือถ้ามีโอกาสมาช่วงนี้ให้รับไว้เถอะนะ เงินดงเงินดีเนี่ย มันมันรออยู่ ที่สำคัญเนี่ยมันเข้ามาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะ มันขึ้น The Tower มาเนาะ มันขึ้นหนึ่งดาบเนี่ยเขายื่นมาให้คุณเลย เพียงแต่ว่าคุณมองข้ามมันหรือเปล่า แล้วดันไปโฟกัสกับ ตอนเนี้ยงานหรือว่าอะไรบางอย่างที่มันทำให้ เอิ่ม รายรับเนี่ยมันไม่เยอะเท่าโอกาสที่ยื่นมาแต่คุณไม่เลือกอันนั้นเพราะว่ามันอาจจะดูเหนื่อยกว่าอะไรอย่างเงี้ย เออ หนักเบาเอาสู้อะไรอย่างเงี้ย อยากจะให้เชียร์ให้ โปรเจกต์ต่างๆที่คิดว่าอยากจะทำเอาไว้เนี่ย หรือว่าใครยื่นโอกาสอะไรมาไว้เนี่ย ทำเถอะคว้าเถอะ เพราะมันเป็นโอกาสทางการเงินที่ดีเลยนะ อืม แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อย่างที่บอกเนาะ อุทิศส่วนกุศลทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ช่วงนี้อาจจะมีแบบเจ้ากรรมนายเวรค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็เอิ่มใครที่ไม่รู้จะทำบุญอะไรก็มูลนิธิอย่างที่บอกเนาะ หรือไม่ก็สร้างโบสถ์สร้างวัดก็ดีนะครับ ถามว่าคนที่เลือกกองที่สองเนี่ย จะมีคนมาขอความช่วยเหลืออย่างเงี้ยตลอดเลยไหม คือพื้นฐานดวงของคุณเนี่ยค่อนข้างมีวาสนาในเรื่องของการเงิน เพียงแต่ว่าช่วงเนี้ยมีคนมาขอเยอะเป็นพิเศษเนาะ แล้วก็ในชีวิตเนี่ยก็อาจจะมีมาขอเรื่อยๆนะ อืม แก้เคล็ดอะไรได้เหรอ ถ้าไม่อยากเหรอ ก็ไม่ไม่อยากจริงๆอะนะ ก็แนะนำให้ทำบุญอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็เป็นอันได้เช่นกัน ก็เรียบร้อยเลยเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองเนาะ เงินมันหายไปไหนอะช่วงนี้แล้ว แล้วคุณจะสามารถหาเงินจากตรงไหนได้บ้างเนาะ ก็ขอให้ลองไปทำตามกันดูนะครับ ต่อไปกองที่สามเราไปดูกันเลย คนที่เลือกกองที่สามเนี่ย เงินมันหายไปไหนหมด แล้วคุณจะเอามันกลับคืนมาได้อย่างไรนะครับ หรือว่าจะหาเงินเพิ่มได้อย่างไรเนาะช่วงนี้ โอเคนะ ขึ้นเดสขึ้นมา ขึ้นแปดถ้วยขึ้นมา ขึ้นสิบถ้วยขึ้นมา คนรอบตัวขึ้นเรื่องครอบครัว หรือว่าขึ้นเรื่องรายจ่ายเก่าๆ เป็นน่งเป็นหนี้เป็นสินเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คนที่เลือกกองที่สามเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะยังมีหนี้อยู่ แล้วก็มีต้องมีภาระที่ต้องช่วยเหลือคนในครอบครัวด้วยเนาะ ค่อนข้างหนักหน่วงอยู่เนาะ คนที่เลือกกองที่สามเนี่ย แต่ถามว่ามันจะดีขึ้นไหม มันจะดีขึ้น แต่ว่าคนที่เลือกกองที่สามเนี่ย เวลามาทีเนี่ย มาก้อนมาเป็นก้อนมาเป็นเยอะๆเลยเนาะ มันขึ้นสี่ไม้เท้าขึ้นมา มันขึ้นราชาเหรียญขึ้นมาเนี่ย มันปังมันปัวมาก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นห้าเหรียญตามมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเนี่ยมันจะมาในรูปแบบของทุกขลาภเนาะ ได้มาก็อาจจะต้องเสียไปอีก หรือว่าจู่ๆได้มาสมมติได้มาสิบบาทอย่างเงี้ย แต่ดันทำหายไปห้าบาท หรือว่ามีรายจ่ายเข้ามาปึ้งห้าบาท มันได้แค่ทั้งหมดเนี่ยห้าบาทอะไรเงี้ย มันเป็นทุกขลาภ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารู้แล้วเนี่ยว่าคุณจะได้รายจ่ายกลับมาเป็นก้อนใหญ่ก้อนโตเนี่ย ก็อย่าลืมทำบุญ <laughs> ดักเอาไว้เพื่อเราจะกำหนดเอิ่มทุกขลาภตัวนั้นได้นะครับ รายอืม มาเต็มเปี่ยมมาก มาทั้งสิบดาบ แล้วก็สิบไม้เท้า The Chariot มาอีกช่วงนี้คุณต้องสู้นะ รายจ่ายมันเยอะเหลือเกิน หนี้มันเยอะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง ต้อง ต้องสู้นะ สำหรับใครที่ยังไม่มีปัญหาตอนเนี้ยก็อยากจะให้ระวัง มันเหมือนจะมีปัญหา เอิ่ม มี มีเกณฑ์จะต้องเสียเงินเยอะ มีเกณฑ์จะต้อง เอิ่ม เสียไปกับหนี้เนาะ มีเกณฑ์จะต้องกู้ทำอะไรบางอย่างเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังไม่มีปัญหาถือว่าโชคดีมากนะ มาฟังคำทำนายเนี่ย จัดสรรปันส่วนเงินดีๆก่อน เพราะในอนาคตมีเกณฑ์จะต้องเสียเงินค่อนข้างเยอะเลยเนาะ ทีนี้เนี่ยรายรับมันมาจากไหน <laughs> เอาจริงๆป่ะ กองที่สาม ไม่ <laughs> ปกติเนี่ยจะพูดเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ แต่ว่าครั้งเนี้ย รายรับมาจากการมู เขาบอกเลยให้ไปมู แล้วก็ไม่ต้องไปไหนไกลนะ ไปทำบุญวัดใกล้บ้านหรืออะไรเงี้ยที่เราแบบชอบไปอยู่แล้ว หรือว่าขับผ่านประจำ หรือว่าเดินผ่านประจำอะไรเงี้ย และที่สำคัญเลยนะ ขอให้คุณ และขอให้คนในครอบครัวด้วย แล้วก็จะแฮปปี้กัน เอิ่มทั้งบ้านดีกว่าเนาะ เอิ่ม ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เอิ่ม เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้านึกไม่ออกจริงๆนะ เดินผ่านตรงไหนอะไม่เคยเดินผ่านเลย หรือว่าแบบทางกลับบ้านไม่มีเลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ริมน้ำ โดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ริมน้ำจะช่วยมากเนาะ เนี่ยขึ้นหก ขึ้นหกดาบขึ้นมาจริงๆเนี่ยเชียร์ให้ไปทำบุญกันทั้งบ้านเลยเนาะ ถ้าอยู่ริมน้ำได้เป็นเกาะกลางน้ำได้ยิ่งดีอะไปขอไปมูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมนึกถึงเนี่ยปู่อือลือที่อยู่ที่อยู่สกลนะเนาะเป็นต้นคือแบบเป็นเกาะกลางน้ำเลยแต่ว่าไม่ต้องไปไกลถึงตรงนั้นนะแค่แบบเป็นพระพุทธรูปหรือว่าเป็นวัดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ริมน้ำก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับคนที่นึกสำหรับคนที่นึกไม่ออกเนาะ ถามว่ามันจะดีขึ้นแล้วมันจะมั่นคงไหมมันขึ้น Wheel of Fortune มามันขึ้นเด็กถือเหรียญขึ้นมามันขึ้น Devil ขึ้นมามันจะดีขึ้นแต่ว่ามันยังไม่ได้แบบฉับพลันนะมันยังไม่ได้ปุบปับนะ ต้องสู้ต้องสู้หน่อยต้องสู้หน่อยช่วงนี้ต้องระวังเรื่องรายจ่ายดีๆแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเป็นตามลำดับแต่ว่า <laughs> อย่างที่บอกกองที่สามไม่ได้แนะนำอย่างอื่นเลยนอกจากเรื่องการมูแล้วก็ กัดฟันสู้เนาะช่วงนี้เนาะก็ขอให้ผ่านไปได้นะครับกองที่สามนะต่อไป เราไปดูกันกองที่สี่ เงินหายไปไหนช่วงนี้เงินหายไปไหนหมดแล้วจะเอากลับคืนมาได้อย่างไรเนาะ กองที่สี่ กองที่สี่ครับกองที่สี่ขึ้นอัศวินถือถ้วยขึ้นมาขึ้น Hangman ขึ้นมาแล้วก็ขึ้น Death ขึ้นมาเนี่ย เงินมันหายไปไหนล่ะคุณก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจคนที่เลือกกองที่สี่เนี่ยคุณให้รางวัลตัวเองเยอะเกินไปหรือเปล่าเนาะแล้วก็แบบเป็นนุ่งเป็นหนี้อะไรอย่างเงี้ยถึงขั้นเครียดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังดีๆเนาะงดให้รางวัลตัวเองหน่อยสักนิดนึงรายจ่ายรอบตัวก็เยอะอยู่แล้วขึ้นเจ็ดไม้เท้าเนี่ยค่าบงค่าบ้านค่าหนี้ค่าอะไรที่มันต้องจ่ายเป็นรายเดือนเนี่ยเก็บไว้ให้เรียบร้อยเลยเนาะอืม แล้วเดี๋ยว จริงเหรอมันขึ้นหนึ่งดาบขึ้นมาเนี่ยมีเกณฑ์จะมีรายจ่ายอย่างอื่นเข้ามาอีกแล้วก็ ระวังบริหารเงินไม่ค่อยได้เด้อเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ระวังในเรื่องของการบริหารรายจ่ายดีๆเนาะทีนี้เนี่ยรายรับมันจะมาจากตรงไหนบ้าง คนที่เลือกกองที่สี่ครับคุณเป็นคนที่ หารายรับเข้าตัวเองอยู่แล้วนะแต่ว่าช่วงนี้พองานมันเยอะเงี้ย หรือว่า สักพักนึงเนี่ยงานมันค่อนข้างเยอะก็เลยพักโปรเจกต์ต่างๆไปก่อนนะโปรเจกต์เก่าๆอ่ะที่มันแบบทำมาดิบดีเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพักไปก่อนหรือว่ามีความตั้งใจอยากจะทำอะไรมาสักพักนึงแล้วแต่ว่าดันไม่ได้ทำเพราะว่าดันมายุ่งก่อนอะไรเงี้ยอยากจะให้วนกลับไปนึกดูเนาะหรือว่าจริงๆก็เริ่มมาส่วนหนึ่งแล้วนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำสักทีไม่ว่าคุณจะแบบเริ่มด้วยตัวคุณเองหรือว่าอยากจะเริ่มต้นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเริ่มได้เลยเพราะมันมีมันมีโอกาสทางการเงินตรงนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่อยากจะให้ระวังเรื่องการแบ่งผลประโยชน์ดีๆแล้วก็ระวังเรื่องเอกสงเอกสารดีๆเนาะอือฮึแล้วก็โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยเราทำงานกับผู้หญิงด้วยกันเองแล้วเนี่ยอยากจะให้ระวังเป็นพิเศษ ทีนี้เงินมาจากตรงไหนได้อีก เงินมาจากตรงไหนได้อีกขึ้น Lover ขึ้น Hermit แล้วก็ขึ้น Chariot เนี่ยคนที่ดูคำทำนายนี้อยู่แล้วก็เลือกกองที่สี่เนี่ยนะ ของสวยๆงามๆหรือว่าของที่แบบวัยรุ่นวัยรุ่นเขาชอบกันอะ คุณถ้าคุณดูคำทำนายอยู่อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณก็ชอบอะไรอย่างนั้นเหมือนกันหรือว่าอาจจะไม่ต้องไปแบบของสวยๆงามๆก็ได้อาหงอาหารหรือว่าเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยที่วัยรุ่นเขาชอบทานกันอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปขายที่แบบเดินทางไปนิดนึงหน่อยไม่ได้แบบใกล้บ้านจนเกินไปอะไรเงี้ยต้องมีการเดินทางไปนิดนึงขึ้น Chariot ขึ้นมาแล้วมันจะดีมันจะเสริมดวงคุณนะแต่ที่สำคัญเลยอะ คุณมีความต้องการอยากจะทำมันเพียงแต่ว่าความรู้ความเข้าใจมันเนี่ยอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้น Hermit ขึ้นมาเนี่ยอยากให้คุณศึกษาเพิ่มเติมอีกนิดนึงเนาะดวงคนคนที่เลือกกองที่สี่เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าคุณสมพงษ์กับคนเด็กคนวัยรุ่นวัยรุ่นหรือว่าในเรื่องของอาหารและความความสวยความงามเพราะฉะนั้นเนี่ยลองทำพวกนี้ดูถ้าเป็นสิ่งที่คุณคิดเอาไว้อยู่แล้วเนี่ยว่าคุณอยากจะทำกับเพื่อนหรือว่าอยากทำกับตัวเองเนี่ยก็อยากจะให้เอาไปต่อยอดแล้วมันจะเป็นอีกขาของความมั่นคงของคุณได้เลยมันจะต่อยอดไปได้ เลยแล้วมันจะช่วยให้วิกฤตเนี่ย ที่คุณประสบอยู่เนี่ยมันกลับมาดีขึ้นนั่นเองสำหรับคนที่เลือกกองที่สี่ก็ลองทำตามดูนะครับต่อไปเราไปดูกันกองสุดท้ายแล้วกองที่ห้าเงินหายไปไหน เงินหายไปไหนสำหรับคนที่เลือกกองที่ห้าเนาะ เรามาดูกันเนาะแล้วจะเอากลับคืนมาได้อย่างไร กองที่ห้านะครับ กองที่ห้าเนี่ยขึ้น The Temperance ขึ้นมาขึ้น The Star ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นหกเหรียญขึ้นมาเนี่ยช่วงนี้คุณไม่ค่อยอยู่กับที่เนาะมีความเป็นไปได้ว่าชีพจรเนี่ยลงเท้าช่วงนี้คุณอาจจะเดินทางไปนู่นไปนี่เนาะ The Star พักผ่อนหย่อนใจอ่ะไปแคมปิ้งแคมปิ้งอยากจะแบบ take care อยากไปเจอธรรมชาติธรรมชาติหรือบางคนกำลังย้ายบ้านบางคนกำลังเจอการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่มันต้องมีการเคลื่อนย้ายย้ายบ้านย้ายที่ทำงานย้ายอะไรบางอย่างซึ่งตอนนี้จังหวะมัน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  มันไม่นิ่งอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเช่นเดียวกับการเงินมีการต้องเสียไปกับค่าจุกจิกนู่นนี่นั่นสมมุติถ้าคุณย้ายบ้านอย่างเงี้ยไปที่ใหม่เราต้องซื้อของมาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเออลืมนี่ลืมนั่นไปก็ต้องแบบเสียเงินเพิ่มหรือแม้กระทั่งค่าน้ำมงน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแล้วก็คุณไปก็เป็นสายทำบุญซะด้วยสิช่วงเนี้ยทำบุญทำบุญมีเงินเหลือเท่าไหร่ก็ก็อยากจะทำเนาะช่วงนี้หรือว่าจู่ๆช่วงนี้อยากทำบุญมาซะงั้น เป็นไปได้ช่วงนี้คุณก็เลยเนี่ย เออใช้เงินตามอารมณ์นิดนึงแล้วก็มีโอกาสที่มันจะหายไปกับพวกนี้แหละเนาะ แต่บางทีมันก็เลี่ยงไม่ค่อยได้ไงแต่ถามว่ามันมีโอกาสเงินเข้ามาไหมช่วงนี้ก็มีเพราะว่าเอ่ออย่างที่บอกคนที่เลือกกองที่ห้าเนี่ยมีโอกาสว่าคุณจะชอบทำบุญทำบุญหรือว่าวาสนามันพอดิบพอดีที่แบบเขาจะยื่นโอกาสทางการเงินมาให้ไงแต่ถามว่ามันจะเคลียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมก็ก็ยังมันขึ้น Chariot มามันขึ้น The Moon มาคุณก็ยังต้องกัดฟันสู้อยู่ดีเนาะช่วงนี้โอกาสทางการเงินอย่างอื่นล่ะ มันขึ้น Empress ขึ้นมาเนาะขึ้น Judgment ขึ้นมา แล้วก็ขึ้น เจ็ด ถ้วยขึ้นมาเนี่ยโซเชียลมีเดียครับ Judgment เนี่ยคือการตัดสินใจ นอกจากการตัดสินใจแล้วเนี่ยมันคือการป่าวประกาศออกไปว่าคุณเนี่ย โอเค คุณอาจจะไม่ได้แบบตะโกนออกไปเลยนะว่าแบบฉันต้องการเงินขอเงินหน่อยมันก็ไม่ใช่ป่ะ แต่ว่าคุณอาจจะบอกว่ากำลังหาโอกาสอยู่ โอกาสทางการเงินหรือว่างานอะไรเงี้ย หรือว่าไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศเองก็ได้ คุณไปดูว่าตอนเนี้ยใครกำลังรับงานอะไรอยู่ อาจจะไม่ใช่งานประจำอาจจะเป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นอะไรที่แบบงานชั่วคงชั่วคราวก็ได้ ขึ้น Empress ขึ้นมา มันเป็นงานที่ไม่ตลอด มันเป็นงานที่แบบเป็นเป็นช่วงๆอ่ะ ตัวอย่างเช่นนะ ผลไม้อ่ะมันก็จะมีฤดูของมัน ผลไม้ฤดูร้อน ฤดูฝนฤดูหนาวผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบทานผลไม้เท่าไหร่เนาะก็เลยไม่ค่อยรู้จักทีเนี้ยอะไรที่มันเป็นฤดูเป็นช่วงๆอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้ลองไปดูอย่างเช่นแบบอ่ะอย่างรับเก็บผลไม้อย่างเงี้ยช่วงๆเป็นช่วงๆฤดูร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปเก็บเป็นช่วงๆคือ point อ่ะมันขึ้น Empress ขึ้นมาเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับความสมบูรณ์ และอะไรที่มัน ไม่ได้ทำยาวๆอ่ะมันเป็นแค่แบบงานเป็นจ็อบๆไปอ่ะเออค่อนข้างจะเหมาะในช่วงนี้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมาจากออนไลน์ด้วยเนาะขึ้น Magician ขึ้นมาขึ้นหนึ่งไม้เท้าขึ้นมาเผลอๆงานเนี่ยมันเข้ามาหาคุณเองครับช่วงนี้แล้วคุณเนี่ยพร้อมหมดแหละขึ้น Magician ขึ้นมาเนี่ยคุณพร้อมจะลุยพร้อมจะเอ่อทำอะไรอยู่แล้ว Magician เป็นคนที่สามารถทำอะไรได้มากกว่าหนึ่งอย่าง มีความสามารถรอบด้านเลยเนาะหรือว่าอะไรที่เคยอยากจะทำแล้วไม่ได้ทำเนี่ยจะได้มีโอกาสมาทำแหละช่วงนี้ เพราะฉะนั้นถือว่าคนที่เลือกกองที่ห้าเนี่ยดวงเรื่องการเงินเนี่ยมันมันเหนื่อยก็จริงแต่ว่ามันมันไม่ได้แย่เสมอไปนะมันมีโอกาสดีๆมันมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะในเรื่องของงานนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกเนาะ connection เรื่องของพงของเพื่อนเนาะแล้วก็เรื่องของโซเชียลมีเดียนะเช็คบ่อยๆถามไถ่กันบ่อยๆโอกาสมันอยู่ตรงนั้นแหละครับอ่ะสุดท้ายไพ่อยากบอกอะไรอืม อืม ไม่ต้องห่วงมันขึ้นแปดไม้เท้าขึ้นมามันขึ้น Lover ขึ้นมามันขึ้นราชินีถือเหรียญขึ้นมาเนี่ยคนที่เลือกกองที่ห้าเนี่ยโหสุดปังช่วงนี้ถ้าเครียดอยู่นะต้องการเงินเป็นก้อนอยู่นะ ไพ่บอกว่าอดทนอีกนิดนึง แล้วมันจะดีขึ้นดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยแต่ว่าถ้ารอไม่ไหวนะก็อย่างที่บอกเนาะโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยงานเป็นจุกจงจบจบไปนะครับสำหรับกองที่ห้า ก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับทั้งห้ากองเนาะเงินหายไปไหนเนาะถ้าฟังคำแนะนำคำทำนายแล้วเนี่ยลองพิมพ์มาบอกกันได้เนาะว่าแบบตรงไหมหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็แชร์ข้างล่างกันได้เนาะแล้วถ้าใครชอบคอนเทนต์หรือวิดีโอแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง SAMSEARN Official ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ใหม่หมีพยากรณ์ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ